สวัสดีครับผมเอ็มช่อง Sanchai สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการทดลองใช้งานเครื่อง Spot Welding Mini หรือเครื่องเชื่อมจุดแบบพกพา ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับต่อไปเราก็มาดูว่าอุปกรณ์ภายในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันครับอุปกรณ์ภายในกล่องหรือแพ็กเกจตัวนี้นะฮะก็จะมีเครื่องเชื่อมจุดหนึ่งตัวสายชาร์จหนึ่งเส้นชุดปากกา Spot Welding ทั้งหมดหนึ่งคู่หรือสองชิ้นคู่มือการใช้งาน แรงดันไฟชาร์จเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์ กระแสสามารถทำได้สูงสุด หกร้อยสามสิบเก้า แอมป์ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์หรือเทียบเป็นแอมป์อยู่ที่ สี่จุดสาม แอมป์ สำหรับสายชาร์จนะฮะก็จะมีให้เลือกทั้งสองแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Type C หรือเป็น Micro USB เครื่อง Spot Welding ตัวนี้ไม่รองรับการชาร์จเร็วนะฮะ แล้วระยะเวลานะฮะในการชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ก็ถ้าเราใช้แบตจนหมดแล้วชาร์จเต็มเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ประมาณ สี่ ชั่วโมง ถ้าใครนะครับสนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับการใช้งานตัวเครื่อง Spot Welding แบบพกพาตัวนี้ ในการเปิดใช้งานให้เรากดที่ปุ่มตัวนี้ กดแช่ไว้ สามถึงห้า วินาที แล้วก็ปล่อย เราจะเห็นว่าสถานะไฟที่โชว์ขึ้น จะเป็นสีเขียว ก็จะมีทั้งหมด สี่ ดวงด้วยกัน ตอนนี้สถานะไฟที่โชว์ขึ้นจะระบุระดับของแบตเตอรี่ภายในตัวเครื่อง Spot Welding ตัวนี้ ซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่เต็ม ถ้าแบตเตอรี่พลังงานลดลง ระดับไฟก็จะดับไปทีละดวงทีละดวง และฟังก์ชันในการ Spot Welding จะมีอยู่ สอง ฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันอัตโนมัติ ซึ่งเมื่อไหร่ที่ปลายปากกา สอง ด้าน ชนกับลวดนิกเกิล วงจรก็จะทำงาน และปลายลวดนิกเกิลจะทำการเชื่อมทันที ให้เราทำการกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันทำงานต่อเนื่อง ซึ่งจะมีระยะเวลาที่ห่างกันประมาณ หนึ่งจุดห้า วินาที ต่อการทำงานหนึ่งครั้ง เมื่อเราต้องการเปลี่ยนฟังก์ชันก็ให้เราทำการกดอีกหนึ่งครั้ง ตัวนี้ก็จะกลับมาฟังก์ชันอัตโนมัติเหมือนเดิม ถ้าเราต้องการตั้งค่าระดับของการเชื่อมให้เราทำการดับเบิลคลิกสั้นๆ สองครั้ง แบบนี้ ตอนนี้คุณจะเห็นว่ามีหลอดไฟสถานะโชว์เป็นสีแดงอยู่ที่ สอง ดวง ถ้าระดับเปรียบเทียบก็จะอยู่ที่เบอร์สอง ซึ่งจะมีให้เลือกอยู่ สี่ ระดับด้วยกัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนระดับให้เรากดหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อย เมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย ก็ให้เราทำการตกลง โดยการดับเบิลคลิกหรือกดสองครั้ง เขาก็จะกลับมาหน้าหลักหรือหน้าพร้อมใช้งาน ถ้าเราต้องการปิดเครื่องก็ให้เราทำการกดแช่ ประมาณ สามถึงห้า วิ และถ้าเราไม่ได้ทำการปิดเครื่อง เป็นเวลา สิบ นาทีเครื่องจะดับอัตโนมัติ ในขั้นตอนต่อไปก็จะทำการทดลองการใช้งาน โดยทำงานร่วมกับลวดนิกเกิล ตัวนี้ก็จะเป็นลวดนิกเกิล ศูนย์จุดหนึ่ง มิล โอเค เราก็มาลองฟังก์ชันอัตโนมัติ ซึ่งปลอกทองแดงที่คุณเห็นเขาจะไม่ลัดวงจรกัน ปลอกทองแดงตัวนี้จะโดนหุ้มด้วยท่อหัวใส ลงชนกับลวดนิกเกิล วงจรก็จะทำงาน อันนี้ ถ้าเราทำการกดแช่ไว้ แบบนี้วงจรจะไม่ทำงานต่อ เราต้องทำการถอดปลายปากกาออกก่อน และทำการกดลงไปอีกครั้ง แบบนี้ และนี่ก็จะเป็นการทำงานของฟังก์ชันอัตโนมัติ ซึ่งปลายปากกาสองด้านชนกับลวดนิกเกิล วงจรก็ทำงาน เรามาดูฟังก์ชันต่อไปให้ทำการกดปุ่มอีกหนึ่งครั้ง ฟังก์ชันที่สองจะมีสัญญาณไฟกระพริบขึ้นเป็นจังหวะ ซึ่งมีระยะเวลาห่างกันประมาณ หนึ่งจุดห้า วิจะสังเกตว่าวงจรจะทำงานต่อเนื่อง แม้เวลาที่เราทำการแช่ปลายปากกาไว้ที่เดิม แบบนี้ และเมื่อเรากดปุ่มนี้อีกหนึ่งครั้ง เขาก็จะกลับมาที่ฟังก์ชันอัตโนมัติ และนี่ก็จะเป็นการทำงานทั้งสองรูปแบบ รูปแบบอัตโนมัติ และก็รูปแบบทำงานต่อเนื่อง และต่อไปก็จะทำการทดลองการตั้งค่าระดับในการ Spot Welding ทั้งสี่ระดับเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นนะรูปแบบ แรกเลยนั่นก็คือรูปแบบหนึ่งนะฮะซึ่งจะมีหลอด แอล อี ดี ติดขึ้นหนึ่งดวงหรือเบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ ดูว่ารอย spot welding หรือรอยเชื่อมจุดเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด โอเคก่อนอื่นนะก็จะทำการทดลองเบอร์หนึ่ง และนี่ก็จะเป็นลวดนิกเกิลขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง และนี่ก็จะเป็นผลการทดลองก็จะพบว่าแต่ละเบอร์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่การหลอมละลายก็มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับของเบอร์ หนึ่งก็จะให้รอย spot welding ที่หลอมละลายได้จุดนะฮะจุดที่เล็กแล้วก็เบอร์สี่ก็จะเห็นว่า รอยจุดหลอมละลายก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะกระแสในการหลอมละลายมากกว่าเบอร์หนึ่งนั่นเอง และด้านหลัง นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นลวดนิกเกิลขนาด ศูนย์จุดสอง และนี่ก็จะเป็นการทดลองลวดนิกเกิลขนาด ศูนย์จุดสอง คูณ แปด มิล ซึ่งมีความหนาของลวดอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลนั่นเอง ซึ่งก็จะเห็นว่าตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่ รอย spot welding ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ว่าตัว เบอร์หนึ่งและเบอร์สองตัวนี้ไม่สามารถหลอมละลายลวดนิกเกิลจากด้านบนลงไปด้านล่างได้ จุดที่สามารถเชื่อมลวดขนาด ศูนย์จุดสอง มิลได้ก็จะมีเบอร์สามและก็เบอร์สี่ นี่ก็จะเป็นการทดลองรูปแบบ การใช้งานร่วมกับลวดนิกเกิลที่มีความหนาที่แตกต่างกันทั้งสองรูปแบบ ทั้งสองรูปแบบนี้นะฮะ ลวดที่สามารถเชื่อมได้ตั้งแต่ระดับเบอร์ที่หนึ่งจนถึงเบอร์สี่ ได้ดีก็จะเป็นลวดนิกเกิลเบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง สำหรับเบอร์ ศูนย์จุดสอง เองเนี่ย เบอร์หนึ่งและเบอร์สองไม่สามารถเชื่อมลวดนิกเกิลให้ละลายติดกันได้ ต่อไปนะฮะเราก็จะมาทดลองดึงระหว่างลวดนิกเกิลให้ออกจากกัน เพื่อดูว่ารอยเชื่อมเนี่ยจะติดกันดีหรือไม่ ก่อนอื่นนะฮะก็มาดูที่เบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง เบอร์นี้ นะฮะ ตัวนี้นะฮะติดแน่นหนามากนะฮะ แม้ตั้งแต่เบอร์หนึ่งนะฮะ ซึ่งเราใช้มือเปล่าเนี่ยดึง ไม่ออกเลยครับ แน่นมาก นี่นี่ก็จะเป็นผลการทดลองดึงแผ่นลวดนิกเกิลทั้งสองแผ่นออกจากกัน ก็ปรากฏว่ารอยเชื่อม spot เบอร์ที่สองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง ตัวนี้เป็นเบอร์ เบอร์สอง นะฮะ ผลที่ได้นะครับ ลวดนิกเกิลหลอมละลายติดกันได้ดีตั้งแต่เบอร์สองใช้กำลังมากๆนะฮะ ดึงลวดนิกเกิลให้ออกจากกัน จนทำให้ลวดนิกเกิลฉีกขาดออกจากกันแบบนี้เลย นะฮะ ต่อไปนะฮะเราก็มา ดูการทดลองลวดเบอร์ ศูนย์จุดสอง กัน ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดสอง ก็จะมาทำการทดลองดึง แต่ว่า ถ้าเราดูจากตรงนี้เราจะเห็นว่าเบอร์หนึ่งและเบอร์สองเนี่ยจะไม่ติดกันนะครับ ตัวนี้ น่าจะใช้มือในการ ดึงทั้งสองแผ่นออกจากกันเนี่ยได้ ฮะได้ง่ายขึ้น แน่นอนฮะว่าลวดนิกเกิล ศูนย์จุดสอง เนี่ย ค่อนข้างหนา การหลอมละลายระหว่างด้านบนลงมาด้านล่างเนี่ยค่อนข้างทำได้ลำบาก ซึ่งเขาสามารถเชื่อมสปอตติดกันได้นะฮะ เขาสามารถเชื่อมติดได้ตั้งแต่เบอร์สี่แต่ว่าติดกันได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะฮะ ก็สรุปว่า เครื่องเชื่อม Spot Welding ตัวนี้สามารถใช้งานกับ ลวดนิกเกิล ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ดีนะฮะ ได้ดีมาก ตัวนี้ก็จะเป็นการนะฮะเชื่อมที่เบอร์สองนะฮะ ขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิล ที่ทำการเชื่อม spot การทดลองไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ เชื่อมแบบอัตโนมัติ แล้วก็เชื่อมแบบต่อเนื่องนั่นเอง ตัวนี้รับรองนะว่าติดกันแน่นหนามาก ใช้มือเปล่าดึงไม่ออกเลยนะ ตัวนี้ติดแน่นมากนะครับ ต้องใช้คีมดึงทั้งสองด้าน ผมคิดว่าเขาน่าจะฉีกขาดเช่นกัน เนี่ย ฉีกขาด ซึ่งหลอมละลายติดกันได้ดีมาก ก็จะทำการตั้งนะฮะ ระดับการ spot welding ไว้ที่เบอร์สอง แล้วก็ทำการตกลง หลังจากการใช้งานนะฮะ เราก็ทำการชาร์จแบตไว้ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเราก็ไม่ต้องชาร์จก็ได้นะฮะ ที่จริงในรายละเอียดที่ระบุไว้ว่าตัวนี้นี่ ถ้าเราชาร์จเต็มแล้วเราไม่ได้ใช้งานยาวนานติดกันประมาณ ห้า วันเนี่ย ในตัวเครื่องวงจรเองนี่น่าจะมีการนับระยะเวลาแล้วลดแรงดันแบตเตอรี่ลงมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้ยาวนานขึ้นนั่นเอง ตัวนี้นะก็จะทำการชาร์จ เขาก็สายชาร์จเขาก็แถมให้ด้วยแล้วนะ แล้วก็ชาร์จจากไฟ ห้า โวลต์นะ ได้หมดเลย ไม่ว่าจะชาร์จจากหัวชาร์จโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์นะฮะ หรือสำรองชาร์จ ได้หมดเลย แบบนี้ เนี่ย เวลาเราเชื่อมต่อเข้าไป ถ้าชาร์จเต็มแล้วเนี่ย สถานะไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ ก็มาดูว่าตอนเต็มเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสถานะหรือไม่ ตอนนี้แบตเตอรี่สถานะไฟตอนนี้เป็นสีเขียวนะฮะ ก็แสดงว่าแบตเตอรี่ของเครื่อง Spot Welding ตัวนี้ชาร์จเต็มเรียบร้อย โอเค จากการทดลองการใช้งานเครื่อง Spot Welding แบบพกพาหรือเครื่องเชื่อมจุดมินิตัวนี้นะฮะเขาก็สามารถนะเชื่อมจุดได้ดีนะฮะการหลอมละลายระหว่างลวดนิกเกิลกับขั้วแบตเตอรี่นะฮะหลอมละลายจุดเชื่อมได้ดีนะฮะถ้าใครนะสนใจเครื่อง Spot Welding Mini ตัวนี้หรือเครื่องเชื่อมจุดตัวนี้ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ ในคลิปถัดไปนะผมจะทำการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตชุดนี้กันนะฮะ ในชุดนี้เองนะก็จะมีวงจร บี เอ็ม เอส แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตและผมก็จะใช้เครื่อง Spot Welding แบบพกพาหรือ Mini Spot Welding ตัวนี้นะฮะในการประกอบแบตเตอรี่ชุดนี้ ก็สามารถรอติดตามในคลิปถัดไปได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ